รวมเหตุผลที่ไรเดอร์รีไวซ์โคตรไม่ประสบความสำเร็จ สวัสดีเพื่อนๆแฟนคลับมาสค์ไรเดอร์ทุกคนด้วยนะครับมาสค์ไรเดอร์รีไวซ์ศูนย์รวมความล้มเหลวที่หลายๆคนยกให้เป็นภาคที่ขายของได้น่าเกลียดที่สุดและมันจะห่วยแตกตามที่เขาว่ากันหรือเปล่าคลิปนี้มีคำตอบครับก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้คนเห็นคลิปนี้มากขึ้นและก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็อย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยังจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราก็ไปหาคำตอบพร้อมๆกันได้เลย มาสค์ไรเดอร์รีไวซ์ซีรีส์ลำดับที่ 3 ของยุคเรวะออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันที่ 5 กันยายน ปี 2021 จนถึงวันที่ 28 สิงหาคม ปี 2022 มีจำนวนตอนทั้งหมด 50 ตอน ปี 1971 ณ ทวีปอเมริกาใต้ ทีมสำรวจญี่ปุ่นได้ค้นพบซากโบราณและพบเข้ากับวัตถุประหลาดชิ้นหนึ่งที่มีรูปร่างคล้ายตาประทับซึ่งสามารถทำให้มนุษย์ทำสัญญากับปีศาจได้กลับมาที่ปัจจุบันกลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่าเดดแมนได้ชักจูงให้ผู้คนทำสัญญากับปีศาจและก่อความวุ่นวายไปทั่วรัฐบาลได้ก่อตั้งองค์กรเฟนิกซ์เพื่อป้องกันเหตุร้ายที่เกิดจากปีศาจอิการาชิอิกกิลูกชายคนโตของครอบครัวโรงอาบน้ำได้เข้ามาพัวพันและต้องต่อสู้กับพวกเดดแมนในฐานะรีไวซ์เรื่องย่อก็จะประมาณนี้นะครับก่อนจะไปรับชมคลิปต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าถ้าใครเป็นแฟนคลับของภาคนี้คุณควรจะหยุดคลิปเอาไว้ตรงนี้จะดีกว่าเพราะว่าสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยินต่อจากนี้คือรีวิวจากคนที่เกลียดภาคนี้แบบสุดๆเพราะฉะนั้นคุณจะไม่ได้ยินอะไรดีๆในคลิปนี้แน่ๆครับแต่ถ้าคิดว่ายอมรับความเห็นต่างได้ก็เชิญรับชมคลิปต่อได้เลยความรู้สึกสั้นๆสำหรับภาคนี้มันโคตรเละเทะและล้มเหลวในทุกๆด้านครับจนแทบจะไม่อยากเชื่อว่านี่คือแฟรนไชส์ไรเดอร์ที่ผมรักส่วนมันจะเละได้ขนาดไหนลองค่อยๆฟังไปเรื่อยๆนะครับเนื้อเรื่องเอาจริงๆเนื้อเรื่อง set up ขึ้นมาได้น่าสนใจและมีโครงเรื่องที่ดีในระดับหนึ่งเลยครับช่วงองก์ที่1ผมรู้สึกว่าทำได้ค่อนข้างดีมีปริศนามีจุดหมายทำให้อยากดูตอนต่อๆไปแต่หลังจากที่ฐานเดดแมนระเบิดเหมือนทุกๆอย่างในเรื่องจะพุ่งดิ่งลงเหวเลยครับเนื้อเรื่องไม่รู้จะไปทางไหนต่อไร้จุดหมายเคว้งคว้างอยู่กลางอวกาศเหมือนคนเขียนบทไม่ได้เตรียมเนื้อเรื่องเอาไว้เลยครับปริศนาที่ปูเอาไว้ตอนต้นเรื่องเฉลยแบบง่ายๆและจืดชืดมากๆสิ่งดีๆที่ทำมาตอนแรกหายวับไปกับตาแต่ละตอนดำเนินไปแบบไร้จุดหมายและน่าเบื่อมากๆพยายามจะขายของให้ได้ทุกตอนโดยไม่สนว่าเนื้อเรื่องในตอนนี้มันจะเละเทะสักแค่ไหน ยิ่งเวลาผ่านไปเท่าไหร่ เนื้อเรื่องก็ยิ่งดูมั่ว และจับต้นชนปลายไม่ถูกครับ พยายามจะให้มันมีตัวละครเยอะๆ ยัดนั่นยัดนี่ใส่เข้ามาเรื่อยๆ แต่ว่าไปไม่สุดสักทางครับเนื้อเรื่องเหมือนไม่รู้จะโฟกัสที่จุดไหนดี มันทำให้คนดูไม่เข้าใจว่าทางทีมงานอยากจะสื่ออะไรออกมากันแน่ คนเขียนบทมีความย้อนแย้ง และไม่ยึดมั่นในแนวทางของตัวเองครับ เริ่มจากตอนที่ประกาศเปิดตัวรีไวซ์คนเขียนบทก็ออกโรงพูดมาแต่ไกล ว่าภาคนี้เขาจะทำเนื้อหาให้เข้มข้น แต่ว่าดันสร้างตัวละครตลกเลี่ยราดอย่างไวขึ้นมา ที่สามารถคุยกับกล้องได้ด้วย มันดูย้อนแย้งสุดๆเลยครับ ยอมเปลี่ยนบทเปลี่ยนเนื้อเรื่องที่ตัวเองวางเอาไว้ตั้งแต่แรก เพื่อเอาใจกระแสตามโซเชียล เขียนบทให้ตัวละครนี้ตาย แต่ถูกใจก็เขียนให้อยู่ต่อ ตัวละครนี้ทำให้ตายไปแล้ว แต่มีแฟนคลับชอบเยอะก็แถขั้นสุดให้กลับมา คนชอบคู่จิ้นอย่างซากุระและฮานะ ก็พยายามยัดใส่เข้ามาจนเลี่ยน การทำอะไรที่ขัดกับแนวทางของตัวเอง ถ้ามันไม่ work มันจะออกมาเละเทะแบบนี้แหละครับ อุปกรณ์แปลงร่างไม่ว่าจะเข็มขัดอาวุธ หรือตัวสแตมป์ผมว่าลูกเล่นมันดูเชยมากๆเลยครับ ไม่มีอะไรน่าดึงดูดเลยแม้แต่อย่างเดียว เสียงของเข็มขัดเป็นเพียงสิ่งเดียวที่พอจะรับได้ ประหยัดเงินในกระเป๋าได้เยอะเลยครับ ตัวละครต่างๆภายในเรื่องที่ต้องบอกเลยครับว่ามีเยอะมากๆ บางตัวละครก็ดูไม่จำเป็นด้วยซ้ำ ภาคนี้ตัวละครแต่ละตัวมีนิสัยและพัฒนาการเข้าขั้นเลวร้ายเลยครับ เริ่มจากอิการาชิอิกกิ นี่เป็นพระเอกไรเดอร์ที่ไม่น่าค้นหามากๆเลยครับ ผมแทบจะไม่เห็นด้านอื่นๆ ในตัวของเขาเลย นอกจากชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านไปวันๆ แม้ว่าพระเอกภาคที่แล้วอย่างโทมะ มันจะดูเบียวแตกไปบ้าง แต่ผมว่ายังดูมีมิติมากกว่าอิกกิหลายเท่าเลยครับ นี่คือพระเอกไรเดอร์ที่ไม่น่าค้นหาที่สุด และอีกเรื่องหนึ่ง อันนี้เป็นปัญหาส่วนตัวของผมเลยครับ หนังไรเดอร์ที่ผมดูมามากกว่า 30 ภาค ผมไม่เคยมีปัญหากับนักแสดงหลักคนไหนเลย แต่ว่าไม่รู้ทำไมเหมือนกัน นักแสดงที่รับบทอิกกิ ผมถึงต้องรู้สึกขัดใจทุกครั้งที่เห็น ผมว่าดวงตาของเขามันแข็งมากๆเลยครับ การแสดงสีหน้าก็ทำได้ไม่ดี ถ้าเทียบกับคนอื่นๆ แม้ว่าจะเล่นฉากแอคชั่นได้ดีก็เถอะไวส์นี่คือตัวละครที่น่ารำคาญไม่แพ้กันเลยครับ มันพยายามจะตลก พยายามจะทำให้เราขำ แต่บอกตรงๆว่าไม่ขำเลยครับ ไม่เคยขำเลยสักฉาก มันดูพยายามจะเป็นโมโมทารอสให้ได้เลยครับ แต่บอกเลยว่าบารมีไม่ถึง อิการาชิไดจิ นี่คือตัวละครที่ห่วยแตกที่สุดในภาคนี้ นิสัยก็สุดโต่งจนน่ารำคาญ แถมพัฒนาการยังดิ่งลงเหวมากกว่าใครๆในเรื่อง นี่คือพระรองที่น่ารำคาญที่สุดตั้งแต่เคยมีมาเลยครับ ไม่รู้จะจงรักภักดีอะไรองค์กรนักหนา ภายในจะเละเทะแค่ไหนไม่สำคัญ ฉันจะรักซะอย่าง ใครจะทำไม นี่มันนิสัยของคนประเภทไหน เพื่อนๆก็เติมคำในช่องว่างเอานะครับ คางเงโร่ ผมว่าตัวละครนี้ทำออกมาได้ดีมากๆเลยครับ มีเป้าหมาย มีจุดยืนชัดเจน จริงๆควรจะเอาไดจิออก และให้คาเงโร่เป็นพระรองไปเลยยังดีสักกว่า ซากุระนี่เป็นตัวละครที่เหมือนจะมีเป้าหมายครับ แต่ว่าไปไปมาๆกลายเป็นตัวละครที่ไร้จุดหมายอันดับต้นๆเลย แต่ถือว่าน่ารำคาญน้อยกว่าพี่ชายทั้งสองคน คาโดตะ ตัวละครที่คนเขียนบทตั้งใจจะให้ตายตั้งแต่ตอนแรก กลับกลายเป็นตัวละครที่แบกเรื่องซะงั้น จอร์จนี่คือตัวละครที่เหมือนจะดีครับ เหมือนจะเก่ง เหมือนจะฉลาด แต่ก็ไปไม่สุดสักทาง อากิเลล่า ความน่ารักของเธอ คือเหตุผลเพียงข้อเดียวที่ทำให้ผมทนดูภาคนี้จนจบได้ ถ้าไม่มีตัวละครนี้ ผมคงเททิ้งไปตั้งแต่กลางเรื่องแล้วครับ ความสัมพันธ์ของตัวละคร ผมแทบจะไม่รู้สึกอินกับคู่ไหนในเรื่องเลยครับ อิกกิกับไวถ้าเทียบกับเรียวทาโร่และโมโมะมันยังดูห่างไกลจากความเป็นคู่หูมากๆเลยครับซากุระกับฮานะเอาจริงๆก็ถือว่าน่ารักดี แต่ว่ารู้สึกใส่เข้ามาเยอะจนเวอร์เลยครับดีไซน์ของไรเดอร์ภาคนี้ จริงๆมันก็อยู่ที่รสนิยมนะครับ บางคนก็ว่าสวย แต่สำหรับผมมันไม่ถูกจริตอย่างแรงเลยครับ จริงๆโทนสีถือว่าสวยนะครับ แต่ดีไซน์ไม่ผ่านอย่างแรง ยิ่งร่างต่างๆที่เอาดีไซน์ไรเดอร์รุ่นก่อนมาดัดแปลง บอกตรงๆว่าไม่มีร่างไหนสวยเลยครับ ยิ่งไอการใช้ CG รวมร่าง นอกจากมันจะดูลอยจนตลกแล้ว มันยังดูไม่สร้างสรรค์สุดๆ เหมือนอยากจะให้เราขำ แต่ว่ามันไม่ขำจริงๆครับ ดีไซน์ที่ดีที่สุดในเรื่อง ผมยกให้ Evil ครับ รู้สึกว่าทำออกมาได้สวย และลงตัวที่สุด ฉากต่อสู้ จริงๆก็ถือว่าไม่ได้แย่ รวดเร็ว และดูสนุกใช้ได้ แต่ก็ต้องคอยรำคาญไว้อยู่ตลอด ถ้าใช้ CG รวมร่างเมื่อไหร่ อยากจะกอให้มันผ่านไปเร็วๆเลยครับ ถึงฉากต่อสู้จะอยู่ในเกณฑ์กลางๆ แต่ว่าไม่มีฉากไหนเลยที่น่าจดจำ ไม่ว่าจะเพลงเปิดหรือว่าเพลงตอนต่อสู้ ผมว่ามันไม่น่าจดจำเลยสักเพลงครับ ลืมไปแล้วด้วยว่าเพลงตอนต่อสู้เป็นยังไงเดดแมนตัวร้ายหลักของภาคนี้ ดีไซน์อยู่ในเกณฑ์กลางๆ ค่อนไปทางแย่ครับ บางตัวก็ดูตลกมากๆ ผมจำไม่ได้เลยครับว่าตัวไหนสวยที่สุด เพราะมันอยู่ในเกณฑ์เดียวกันหมด เรื่องนี้ใช้วัตถุดิบได้ไม่คุ้มค่าเอาซะเลยครับ อะไรดีๆ ตัดทิ้งหมด คาเมเลียนเดดแมนนี่น่าจะเป็นตัวละครที่สร้าง Impact กับเรื่องได้เยอะมากๆ แค่ความสามารถในการลอกเลียนแบบก็สามารถปั่นหัวฝั่งตัวเอกได้แล้ว แต่ว่าทางทีมงานก็ตัดทิ้งอย่างรวดเร็วเลยครับ อากาอิชิถือว่าเป็นตัวร้ายที่มีเสน่ห์ครับ จริงๆ สามารถดันให้เป็น last boss เลยก็ยังได้ แต่ว่าทีมงานก็เลือกที่จะตัดทิ้งเหมือนเดิมครับ เรื่องของการขายของ นี่คือภาคที่หลายๆ คนบอกว่าขายของได้น่าเกลียดที่สุด ถามว่าจริงไหม ก็บอกเลยครับว่าจริง ก่อนอื่นเลย ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าผมก็เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งเข้าใจโลกของธุรกิจ เข้าใจว่าบริษัทต้องหมุนเวียนด้วยเงิน แฟรนไชส์ไรเดอร์มันก็เป็นเพียงแค่สินค้าชิ้นหนึ่งที่ทำออกมาเพื่อเอาเงิน เพื่อให้บริษัทของเขาอยู่ต่อไปได้ แต่ว่าทางทีมงานก็ต้องไม่ลืมเหมือนกันนะครับ ว่าสิ่งที่คุณทำออกมา หรือสินค้าทุกๆชิ้น มันทำมาเพื่อขายคนที่รักในผลงานของคุณ เพราะฉะนั้นช่วยเอาใจใส่ฝั่งผู้ชมบ้าง ไม่ใช่จะขายของอย่างเดียว ยอมเปลี่ยนเนื้อเรื่องช่วงหลัง เอาตัวละครที่ตายแล้วกลับมาเพื่อขายของ Last Boss ตายไปแล้ว แต่ว่าจำนวนตอนยังเหลือ ก็ให้จอสติแตก และมาขายของต่ออีก มันน่าเกลียดมากๆเลยครับ เดี๋ยวก็จะต้องมีคนมาบอกว่าจะให้ทำยังไงได้ ก็ทางบันไดเขาสั่งมา ผู้กำกับก็ต้องทำตาม ให้ดูกีสที่กำลังฉายอยู่ตอนนี้เป็นตัวอย่างครับ ขายของแทบจะทุกตอน แต่ทำไมเขาถึงทำให้มันสนุกได้ มันอยู่ที่ฝีมือและความเอาใจใส่ล้วนๆครับ ลองดูบิวเป็นตัวอย่าง ขายของก็เยอะ แต่ทำไมทุกคนยกย่องให้เป็นภาคที่สุดยอด เพราะฉะนั้นเหตุผลที่ว่าโดนสั่งให้ขายของ เนื้อเรื่องก็เลยไม่สนุก มันใช้ไม่ได้ครับ Last Boss ของเรื่อง อภิมหาสิ่งมีชีวิตในตำนาน อย่างท่านกิฟที่ปูบทมันนานมากๆ ใครๆก็ต้องคิดว่ามันเก่งแน่นอนครับ แต่เปล่าเลย นี่คือบอสที่ห่วยแตกที่สุดตั้งแต่เคยมีมาเลยครับ โผล่ออกมาโดนไรเดอร์คิกพี่น้องดับอนาถไปเลย ห่วยแตกมากๆ เสียเวลาจริงๆครับ มีหลายคนคอมเมนต์บอกผมมาว่าที่เนื้อเรื่องมันเละเทะได้ขนาดนี้ เพราะคนเขียนบทมีปัญหากับทางโตเอะครับ เขาเลยประชดให้มันออกมาเละแบบนี้ เรื่องจริงเป็นยังไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำแบบนี้จริงๆ ก็ถือว่าคุณเป็นคนที่ไร้ความรับผิดชอบ คุณเอาความคาดหวังของแฟนๆ มาย่ำยีเพราะความแค้นส่วนตัวสำหรับคนที่กำลังจะเม้นว่าผมอคติ ก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับ ว่าไม่จริง ผมเป็นแฟนไรเดอร์มา 20 กว่าปี นี่คือแฟรนไชส์ที่ผมรักมากที่สุดในโลก แต่จะให้ผมชอบหรือพูดอวยทุกๆอย่าง แม้ว่ามันจะแย่มากสักแค่ไหน ผมก็คงจะทำให้ไม่ได้จริงๆครับ และผมก็ไม่เคยบอกด้วยว่าอะไรที่ผมไม่ชอบ มันจะต้องไม่ดีสำหรับคนอื่น ถ้าใครที่ชอบภาคนี้ ผมก็ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ และพร้อมที่จะรับฟังความเห็นด้วย หวังว่าจะเข้าใจกันนะครับ ถึงแม้ว่าภาคนี้มันจะไม่ได้ล้มเหลวในด้านยอดขาย แต่ว่ามันล้มเหลวในความเป็นมาสค์ไรเดอร์ครับ สรุปโดยรวมก็คือ นี่คือฉลองครบรอบ 50 ปี ที่จืดชืดและเละเทะที่สุดตั้งแต่เคยมีมา ไม่สมกับที่รอคอยเลยครับ เป็นภาคที่ผมอยากจะลืมมันไปตลอดกาลสำหรับภาคนี้ผมจะขอให้คะแนนที่ 1.5 คะแนนครับ ให้ได้เท่านี้จริงๆ ทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ อย่าเพิ่งให้รีวิวนี้หรือความเห็นของผมตัดสินความชอบของคุณ ลองไปหาคำตอบด้วยตัวคุณเองก่อนครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับรวมเหตุผลที่ไรเดอร์รีไวซ์โคตรไม่ประสบความสำเร็จ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความรู้สึกยังไงกับภาคนี้ ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดกันเยอะๆนะครับ แต่ว่าอย่าลืมคอมเมนต์ให้เกียรติซึ่งกันและกัน และเคารพความเห็นของผู้อื่นด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ไว้เรามาเจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณครับ